ครับ โอเค น่าหงุดหงิดมากลิฟต์เนี่ย ชั้นสี่แล้ว เอา ลิฟต์ค้างหรือเปล่าเนี่ย โอ้ สวัสดีครับ ไปชั้นไหนครับ ชั้นไหนครับ จีครับผม ตู้เปิดแล้ว อันนี้ขึ้นครับผม ไปชั้นไหนครับ
ชั้นสองครับขอบคุณครับ
ครับผม ปิดแล้ว นี่ชั้นสี่มีอะไรให้กินไหมเอ้ยไม่มี มีอะไรให้บ้างไหม มากันสิ นี่ โซนสีม่วง เอาปเอาไม่เปิดมีครั้งหรือเปล่านี่
ขอบคุณครับ
ครับผม
ลงช้า
เปิดหน่อยสิ เออ มัน
สวัสดีค่ะ
ไม่มีอะไร มัน ชั้นสี่โอ้ไปด้วยครับ
ไปลงไปชั้นสาม
โอ้
ไปชั้นหนึ่งก็ได้ไป
เออชั้นหนึ่ง
ไป
โอเคอ่ะ เดี๋ยว ไปลิฟต์อาคารจอดสีเขียวนะ อุ้ย น้ำเพชร สวยจังเลยอ่ะสวยจังเลย สวยจังเลย จะไปอาคารจอดสีเขียว
แต่ของฝากอะนะ แต่ของฝากอะนะ
โอ้ ร้านทอง ร้านทองสวยมาก สวยมากแม่ โอ้
ไปอย่ามาถ่ายของเขาเดี๋ยวเขาว่าเรา
จริงๆขอถ่ายหน่อยนิดนึงนะ พอละ สวย สวย สวยสวย อ่ะ ใช่ยังไงลิฟต์แก้ว ลิฟต์แก้วลิฟต์แก้ว ใช่เลย อ่า เราจะลงนะครับ เราก็ ดูสิลิฟต์มาแล้ว เดี๋ยวดูสิโอ้ ลงพอดีเลย
เดี๋ยวถอยหลังมาเดี๋ยวไปตัวต่อไป
โอ้ไม่เต็ม โชคดีโชคดีเข้าได้อยู่ ไม่เต็มนะ เปิดแล้วค่ะ
กดยัง
ชอบเล่นกับเด็ก
สองรับเลย
เดี๋ยวพี่เขาเดี๋ยวพี่เขารู้นะยิ่งเด็กด้วยเล่นกับเด็กเดี๋ยวมาทำงานถ่ายแต่ละวัน
เออ
ไอ้แฟนต้าเมื่อวานหนูถามมันมันเล่นมันตอบหนูตอนทำงานอยู่
เออก็นั่นแหละมันมีเวลา
มันบอกวันนี้ได้อยู่อ่านไปดู
ชั้นสามครับ แล้วก็
ก็น่าจะชอบ
ประหยัด
เวลามันเป็นเวลา
ถ้าหนังไม่หนูออกก่อนนะหลับแน่
ก็หลับไป
พร้อมหลับเลย
พี่เล็ก
ไอโอนนอนมาจากไหนเนี่ย นอนก็นอนหลับก่อนคนอื่นเขาเนาะ
อุ้ย ชั้นสี่ครับ
เริ่มข้าง
ครับผม อันนี้ลงครับผม
คนชายลืม
ไม่มีใครออกค่ะเขาจะลง
<laughs>
ออกกันหมดเลยเหรอ อ่ะเขาออกกันหมดเหรอเดี๋ยวเอา
เอาหมดเลยเหรอ
ไปนี่ก็ไปก็ไป
เดี๋ยวสักที เอา
จะไปชั้นไหน
เป็นชั้นสอง
ชั้นสอง นี่ไงขึ้นแล้วหันมามอง
สวยจัง ชั้นสองครับ
ออกไหม
เดี๋ยวจะไปเองเอาไม่ออกอีก
ระวังลิฟต์ค้างเลย พี่ไม่เคยลิฟต์ค้างเลยแหละ สักครั้งหนึ่ง
ไม่นานาไม่ชอบฮาร์เบอร์แลนด์อ่ะอันเนี้ย
ไม่ชอบ
อันเนี้ยนานาเคยเคยมาแล้วอ่ะกับโอมา
ค่ะแล้วไม่ชอบเหรอคะ
ชอบ
ชอบเหรอคะอันนี้ไงพี่เขาก็เล่นเหมือนกันเล่นเหมือน
โอ้ ไปชั้นไหนครับ ชั้นไหน
ไปแล้วนะไปชั้นสองนะ
ชั้นสอง
ไปหา
เจ๊
ไม่ไม่ไม่ไปชั้นสอง
ผมแล้ว
ไปชั้นสาม
เอา ไม่ทันแล้ว โอเคยังทันอยู่
ไปชั้นสาม
มีโอกาสใช้อยู่
ชั้นสาม
เอ้ยบ๊ายบาย ชั้นสอง
แสดงแสดงว่าคราวที่แล้วเขาไม่ได้เอาไปตรวจอะไรผมว่า
โอ้
ไม่เอายายที่อุ่น นั่งแป๊บเดียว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  บอกแม่ไว้ก่อน ไม่เชียร์ไม่เชียร์ ไป เร็วเดี๋ยวเราลงไปชั้นนะคะ
เอาชั้นจีเลยนะพี่
ครับผม
ไป มีชั้นหนึ่งด้วยเหรอ
อันนี้ชั้นหนึ่ง
เอาชั้นนี้เลย
โอเคยัง โอเคยัง
ชั้นจีครับ
เป็นเลย
มันจะพูดยังไงนี่ ไปชั้นไหนครับ
ชั้นสองครับ
ครับผม ร้อนจริงๆเลย ผมชั้นสองนะครับ
เอาให้หมดไปแล้วโอเค หมดอยู่กับผมอะ
ชั้นสามครับ
ขอบคุณครับ
เออเดี๋ยวอ๋อนี่ยังค้างเลย
ไปเที่ยวไหนครับ
อ๋อ
ไปชั้นไหนครับ
ชั้นสี่ครับ
อ๋อ
ชั้นสี่ ชั้นสี่แล้วครับ
โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไปชั้นหนึ่งพ่อจะไปซื้อของ
โอเคไปชั้นหนึ่ง มีรีวิวไม่ครบอีกนี่ มันปิดแล้ว
ใช่ให้อยู่ชั้นสอง
ชั้นสองครับ พ่อเดี๋ยวไป อีกโซนหนึ่ง
ไป
ไปอีกโซนหนึ่งนะ
ไปโซนไหนเดี๋ยวพ่อ
ไปโซนสีเขียวไหม พ่อ
เดี๋ยวก็กลับแล้ว
เอาเฮ้ย
รถมันจะติดแล้ว
อะไรนะ
มันใกล้จะถึงเวลาเลิกงานแล้ว
ปิดตอนไหนอะ เอา เอาเอา เอา เอาครบโซนหรือเปล่านี่ โซน เดี๋ยวอีกโซนหนึ่งก็กลับแล้ว ฮะ กลับห้องนะ โอเคนะ อีกโซนหนึ่งกลับแล้ว โซน ทางจอดสีเขียว หาเขาซิว่าสีเขียวไปทางไหน ลานจอดรถสีเขียว
อะไรครับ
ลานจอดรถสีเขียวไปทางไหนอะ
ต่อตลอด ปลาไม่ไหวมองกระดาษ เอ สี่ นะ
ไปถามเขาซิว่าอาคารจอดสีเขียวไปไหน
อะไรนะ
อาคารจอดรถสีเขียว
ฮะ
ที่จอดสีเขียวอะ
ที่จอดสีเขียวอยู่ไหน
ไม่รู้สิจำไม่ได้แล้วอะ เอาละ งานเข้า ชุดใหญ่ คนตอนนี้งานเข้าชุดใหญ่แล้ว ลิฟต์โซนสุดท้ายไม่เจอเอ้า สวยแล้วสวยแล้ว โอ้ยลานจอดสีเขียวเป็นทางไหน เออ เออ อาคารจอดสีเขียว
ไหนจะไปทางไหนเดินไป
ไปอาคารจอดสีเขียว อุ้ยน้องหมาน่ารักจัง เอ่ออาคารจอดสีเขียว เออ อันนี้เป็นแบบ real time เหมือนเดิมนะฮะ real time นะฮะไม่ตัดต่อนะ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะ ใครที่ไม่รู้จัก real time นะก็คือ real time เนี่ยก็คือ แบบของจริงอะ แบบไม่มีการตัดต่อใดๆนะฮะ ก็ใช่ครับ ปกติก็จะตัดต่อนะ อ่ะ เจอแล้ว โอ้พ่อเจอแล้ว มันต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งแถวๆนี้แหละ อืมอืมอืม อืมอืมอืม เจอเออเออ อืม เออใช่ครับ เจอแล้วเจอแล้ว อ่ะทุกคนเจอแล้ว ในที่สุด เจอสักที อุ้ยเฮ้ยเด็ดตรงนี้มันก็ โอ้ยสวยนะสวยสวย พ่อมาพ่อ พ่อมา อ๋อโอ้ ลิฟต์นะฮะที่เออ เวสเกต ใครๆก็สามารถมาได้แต่ตอนมาเนี่ย พูดไม่ออก รถติดมาก แล้วฝนก็ตกด้วยบ้านผมอยู่ปทุมนะฮะ คลิปนี้ห้ามดุห้ามว่าห้ามด่า ห้ามพิมพ์คำหยาบคำที่ต้องห้าม นะฮะ ฝ่าฝืนหากผมเจอนะ คุณ มีโอ้โหมีค่าปรับนะ มีค่าปรับนะถ้าเห็นมีค่าปรับนะ ค่าปรับสองหมื่น ดื้อจะดื้อหากทำอีกปรับสี่หมื่น โอเค อืม ดีมาก ไปต่อเลย เข้าเรื่อง อ่ะ เข้าเรื่องต่อเลยนะ อ่ะเมื่อเรียนน่าสนุกนะ รีบไปแล้วครับ อันนี้ลงครับผม รีบมาแล้ว นี่ครับเปิด ให้ใช้บริการแล้วครับ ใช่แล้วอ่า บ๊ายบายนะพวกชั้นหนึ่ง พวกชั้นจีเนี่ยฮะบ๊ายบาย ใช่ครับก่อน อ่าเข้าไปใส่ อ่าอ่าอ่า เฮ้ยเดี๋ยว ลิฟต์ค้างมานี่ ลิฟต์ค้างเหรอ เอาเอาลิฟต์ค้างเหรอ เฮ้ย เปิดหน่อยสิ ไอ้ อ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วก็ลิฟต์ค้างครับผม โอเค สิบสี่ อ่ะ ปิดแล้ว เออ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 อุ้ย ปิดดังมากเลย สงสัยลิฟต์ค้างแล้วมั้ง เออเออ เอาเอา อะไรวะ ปิดเออ โอเค ไปไปไปด้วยบอ ปิดได้เด้อจ้าเด้อ ชั้นสี่นะครับก็จะเชื่อมกับฮาร์เบอร์เลนเดี๋ยว ยี่ห้อลิฟต์ตามนี้เลย จำยากมาก สำหรับผมแค่มิซูบิชิก็จำได้แล้ว นี่ครับเชื่อมฮาร์เบอร์เลนเออ นี่เห็นไหม เนี่ยฮาร์เบอร์เลน ปิด ผมบอกแล้วว่ามันเชื่อมฮาร์เบอร์เลนนะ โอ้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่มันใจร้อนแล้วว่ะ นี่ก็นะ รู้ไหมเจ้าของช่องคือใคร คือผมไง ผมเอง วันที่ผมคนที่ถ่ายก็คือผมนี่แหละ ผมเป็นเจ้าของช่องครับผม โอ้ยเปิดหน่อยสิ ว้าย เอ๊ะ ใจร้อนหรือเปล่านั่นเอ๊ะใจเย็นหน่อย ใจเย็นก่อน น่าโมโหมากนี่ จอดอีเกียนะ ถึงแล้ว นี่คือโซนสุดท้าย ก็ จะลา กัน ทุกความสุข ให้ประตูปิดเองนะ โอเคปิดแล้ว ถึงแล้วชั้น สอง เอ้าทำไมอะ เอา บ๊ายบายนะ
ขอไปเขาแล้วก็กลับบ้าน
โอเค บาย <coughs> เจอกันคลิปหน้านะ กดติดตามให้ถึง หนึ่งหมื่นซับด้วยนะ แล้วก็จะมา ถ้าถึงหนึ่งหมื่นซับแล้วจะทำแบบนี้อีกนะ โอเค โอเค บาย